สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าเกมแบบลัดคิวทั้งแบบ มีคิวขึ้นและแบบไม่มีคิวขึ้น นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับมีหลายคนถามมาว่าบัตรอิสระเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้ง ID หรือเปล่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะครับแล้วก็อันที่3นะครับ ก็คือ อะไรวะนึกไม่ออกอ้อ EXP Offline มันคืออะไร EXP Offline นะครับแล้วมันได้อะไรมันมายังไงนะครับผมก็จะบอกว่าในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ชอบเติมเงินเกมโยกังนะครับยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผมที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสนใจเติมเงินนะครับกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเริ่มกันก่อนเลยก็คือวิธีการกดเข้าเกมซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ Talk of the Town มากตอนที่ผม stream มีแต่คนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเข้ายังไงเนี่ยผมกดยังไงก็เข้าไม่ได้ผมก็พยายามอธิบายแล้วก็บอกคนที่ดูใน stream เขาก็บอกแล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้คุณมาดูกันแหกตาดูกว้างๆเลยครับผมวิธีที่1คือนะครับนี่นะครับเวลาคุณเข้ามาหน้าเกมเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับคุณก็เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะพยายามเข้าเซิร์ฟเวอร์แดงเลยแล้วกันอ่ะเอาไปที่เอเชีย1 010นะครับที่บอกว่ามีคนไทยเล่นเยอะมากมีคนเยอะมากเข้ายากนะครับเดี๋ยวผมเอาเมาส์ขึ้นมาก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย นะครับมันมองไม่เห็นเมาส์เดี๋ยวกดไปเดี๋ยวจะห้าว่า มั่วซั่วอีกนะครับ อ่ะเอาเมาส์ขึ้นมาแล้วนะครับผมทีนี้ดูเห็นไหมกดปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเลยครับเซิร์ฟเวอร์เต็มกรุณาลองเข้ามาอีกครั้งเนี่ยคุณก็กดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยกดเนี่ยซ้ายทีซ้ายบนทีขวาบนทีเนี่ยแล้วแต่สูตรบางคนก็กด1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ก็กดไปเรื่อยๆนะครับขวาบนทีหนึ่งขวาล่างทีหนึ่งซ้ายล่างซ้ายบนโยกโยกโยกหัวตามไปก็ได้ครับผมแล้วคุณก็กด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 เนี่ยกดแม่งเนี่ยก็เข้าได้เห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ยผมเข้าในเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเยอะๆเลยด้วยอ่ะแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อีกเนี่ยนี่คือเซิร์ฟนี้กูก็ยังไม่มีตัวละครเลยนะครับ <laughs> ก็แค่นี้เองเห็นไหมผมก็เข้าได้แล้วอันนี้คือแบบแรกนะครับผมก็คือแบบที่เวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีคิวอะไรขึ้นมาเลยพี่นี่แหละแบบนี้ต่อมาเรามาดูแบบที่2ครับ แบบที่2จะเป็นแบบว่ากดแล้วมีคิวขึ้นมาบางคนเสียดายเห็น100คิว200คิวก็เลยแบบว่าอยากจะรอบางคนเห็น1,000คิว800คิว600คิวแล้วก็แบบรอดีกว่ากลัวว่าถ้าเรากดยกเลิกไปแล้วเราจะเสียสิทธิ์ในการเข้าถึงไม่ใช่คุณคิดผิดแล้ว นะครับ เอาเซิร์ฟไหนแล้วกันเอาเซิร์ฟ อะไรดีวะเอาเซิร์ฟผมแล้วกันจะได้เข้าแล้วก็เล่นเลยนะครับจะได้เข้าแล้วก็เล่นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับตึ๊บตึ๊บ เห็นไหมไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะมีคิวขึ้นนะครับ เป็นรูปแบบของคิวขึ้นตึ๊ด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 มาแล้วเห็นไหมครับเอเชีย007นะครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟนี้นะครับเห็นไหมขึ้นอีกแล้วนะเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวก็ขึ้นอีกเดี๋ยวขึ้นอีกปั๊บปั๊บ จึ๊กมาอีกแล้วเห็นไหมครับยกเลิกครับแล้วก็เข้าใหม่ยกเลิกครับแล้วก็เข้าใหม่ครับต่อให้มันเป็นตัวเลข1,000มึงก็ยกเลิกครับแล้วก็เข้าใหม่ ทำอย่างนี้อยู่เห็นไหมครับผมเข้าได้แล้ว มันก็แค่นี้เองครับมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเหนือบ่าฝ่าแรงมันไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็บอกแล้วว่า ให้เข้าแบบนี้ยัดเข้าไปเลยครับวิธีการเข้าแบบยัดนะครับผม ง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่คือวิธีการเข้านะครับต่อมานะครับผม เรามาดูที่บัตรอิสระนะครับ บัตรอิสระเนี่ยก็คือบัตรอะไรใช่ไหมครับเราเข้าที่โปรโมชั่นนะครับ เติมเงินนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มให้แล้วกันสำหรับใครที่ถามว่าถ้าเป็นมือใหม่อยากจะเล่นแบบมันๆนะครับเล่นหารายได้ได้นะครับหรือว่าเติมเงินอัดตอนแรกหน่อยจะได้ไปไวๆนะครับอะไรบ้างที่ควรเติมนะครับผมนี่เลยสิ่งที่คุณควรเติมก็คือนี่เลยครับ1ก็คือ35 บาทที่ผมบอกคุณนะครับหลายคนบอกโอ้โหผมเติมเป็นหมื่นแล้วเนี่ยหลายหมื่นแล้วเนี่ยแรงปลาขนาดนี้ไปไวขนาดนี้นะครับผมนี่มึงเติมแค่นี้ครับ35 บาทอันที่2ครับบัตรเดือนนะครับผมบัตรเดือนเนี่ยรู้สึกว่าอะไรวะ100กว่าบาท200กว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับ200กว่าบาทหรือ300เนี่ยจำไม่ได้อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็3ครับบัตรอิสระครับผม แล้วซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีประเด็นว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง ID หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้ทั้ง ID จริงๆนะครับผมก็คือคุณถ้าเป็นมือใหม่เล่นเนี่ย3อย่างนี้เลยครับเนี่ยบอกเลยว่ามันอยู่ในจุดที่แบบเรียกว่า Talk of the Town ได้เลย3อย่างที่ทำให้คุณไปเร็วมาก ถ้าคุณเติมกับร้านเติมเกมเนี่ยนะครับมันจะเติมถูกมากครับผมมันไม่ถึง1,000 บาทนะครับผมมัน คุณเติมกับร้าน Richman ก็ได้นะครับผมคุณลอง inbox ไปถามก็เลยนะครับเขารับเติมโยกังอยู่นะครับผม ดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะครับผมจะไปให้ดูตัวเด็กแล้วกันนะครับก็คือในส่วนของบัตร อิสระนะครับผม เข้าทางไหนวะลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เข้านาน เปลี่ยนตัวละครมา นี่ ไปดูตัว เงาะผมแล้วกันผมปั้นไปเป็น C1 แล้วนะครับ ผมปั้นไว้ทำอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้านะครับผม นี่เห็นไหมครับ บัตรอิสระเนี่ยมันสามารถใช้ได้ถึงตัวนี้เลยนะครับ เวลาคุณกดเข้ามาครับที่กิจกรรมเห็นไหมครับไม่ใช่กดเข้ามาที่เติมเงินครับ เห็นไหมครับว่ามันหายไปบัตรอิสระดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า ถ้าคุณจะเล่นตัวใหม่นะครับคุณก็ต้องเติมบัตร35 บาทใหม่แล้วก็เติมไอแพ็คเนี่ยนะครับไอ200 300เนี่ยใหม่บัตรเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเติมบัตรอิสระไปแล้วเนี่ยมันใช้ได้ทั้ง ID นะครับซึ่งมันก็จะ warp เนี่ย warp ฟรีอยู่อย่างนี้แหละนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะตอนนี้มีเหรอวะบัตร warp มีอยู่109ใบ warp ดิ ปึ้ง อ่ะ warp ไปแล้ว โอ้ย อ่ะ warp เห็นไหม ทีนี้คุณดูในกระเป๋าเห็นป่ะอยู่109ใบเหมือนเดิม แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า บัตรอิสระเนี่ยมันใช้ได้ทั้ง ID นะครับดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสามารถของบัตรอิสระเนี่ย คุณก็ สามารถนะครับคุณสามารถใช้ได้ด้วยกันหมดเลยนะครับ นี่รับแม่งไป อ๋ออันนี้ผมทำ quest กิลอยู่ช่างมัน นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผม สำเร็จโดย1สำเร็จโดย1เห็นไหม อันนี้สายขี้เกียจนะครับถ้าเราทำครั้งแรกไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้พวกอาวุธเทพเนี่ย คุณก็เข้ามานะคุณก็กดเนี่ย1 1 1 1 1เหรียญเนี่ยผ่านไปเลยครับผมจบไป นะครับไม่ต้องมีอะไรให้มันแบบ วนเวอร์มากมายเนี่ยถ้าเราจะ warp ไปก็ warp อีกทีนึงอ่ะผมลอง warp ไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้อีกนะครับ เนี่ยพอคุณ warp มาก็บัตรเหมือนเดิมเห็นป่ะ109นะครับดังนั้นแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับผมว่ามันคือยังไงทีนี้เรามาเข้าสู่อย่างที่3นะครับอย่างที่3เนี่ยนะครับบางคนถามว่า ไอกิจกรรมไอหลอด EXP เนี่ยสีฟ้าฟ้าเนี่ยมันมายังไงไอสีน้ำเงินนะครับเปลี่ยนตัวละครมาครับ ผมเข้าที่ตัวนี้ครับตัวหลักผมแล้วกัน เนี่ยผมออกไปทำการไปเล่นอีกตัวละครหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้มันขึ้น buff EXP offline กดครับ นี่เห็นไหมครับ1ชั่วโมง35นาทีครับที่ผมหายไปนะครับมันก็จะมีของพวกนี้นะครับเข้ามา ปึ้ง เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะได้ EXP สีฟ้ามาไอ้สีน้ำเงินมาคุณเห็นไหมเนี่ยข้างล่างอ่ะเห็นปะ นั่นน่ะ เนี่ยคือไอ้ EXP ที่ผมไม่ได้ออนนะครับผมออฟไลน์ไป1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมมันก็เหมือนกับว่า มีกลับมาให้เรานะครับแล้วเราก็ยิงไป เนี่ยแจมแม่งเลยนะครับ600กว่า ได้อยู่มั้งเนี่ยมอน56นี่หว่า เอาดิปาทีเดียวแตกยืนได้อยู่ ปาไปครับเนี่ยแล้วก็ปาไปเรื่อยครับผมเห็นไหม เห็นไหมได้ EXP อย่างเยอะนะครับและนี่แหละนะครับผมก็คือ ไอที่มานะครับผมของ EXP หลอดสีน้ำเงินหลายๆคนงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆมันมี EXP อะไรขึ้นมาวะพี่ทำไมมันอยู่ๆมันก็ได้ EXP เยอะนะครับผมแล้วก็มีอีกครับในส่วนของเวลาทางซ้ายล่างคุณเห็นไหมเขียวๆหลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่มันคืออะไรวะมันคือคูณ EXP ครับนะแต่ว่าไอคูณ EXP นี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ตอนเลเวล50ครับ แล้ว EXP เนี่ยคุณก็ดูด้วยถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะคูณแค่ 30% 2 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงเนี่ยมันจะคูณ 60% 2 ชั่วโมงมันหาจากที่ไหนนะครับผมมันก็เขียนอยู่นะครับผมมันมีขายในร้านค้าผูกตำลึงนะครับผม เราก็เข้าที่ร้านค้าเลยครับนี่เห็นไหมนี่ไงโผล่อยู่นี่ครับผม ยาสมาธินิพพานนะครับผมง่ายๆแค่นี้แหละและที่คุณเห็นว่าทำไมพวกเลเวล50กว่ามันถึงแบบเลเวลมันพุ่งกระฉูดกระฉูดกันไป นะครับผมก็เพราะสิ่งนี้นี่แหละครับผม โอเคนะครับก็น่าจะเรียบร้อยครบถ้วนจบกระบวนวันกันหมดแล้วนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ3อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น EXP Offline คืออะไรนะครับผมบัตรอิสระใช้ทั้ง ID หรือเปล่าแล้วก็วิธีการเข้าเกมนะครับผมยังไงก็ฝากเงาะ Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับร้านเติมเกมต้อง RICHMAN SHOP เท่านั้นนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ครับ โอเคสนใจเติมเงินเกมไหนก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ